บัง มันบังแฟนน่ะ
อ่ะเต้นดิอ่ะเต้นอ่ะเต้นอ่ะน้องเต้นเลย
เต้นเต้น
โน่นดูในนู้นด้วย โน่น เต้นแบบนู้น
เป็นเต้น
เด็กเต็มเลย เด็กทั้งนั้นเลย นะ
ว้ายขี้มูกหลานชายโป่ง
แม่ พ่อแฟน
อ่ะออกลีลาแล้วอ่ะเต้นเต้นเต้น นี่น้องน้องน้องเต้นเต็มเลย
ยิ้มหวานด้วยสิเวลาเต้นอ่ะ น้องเฟสเท่าไหร่นะกี่ขวบนะ
2 ขวบ 8
2 ขวบ 8ดูขวบ 8
อ้าวอ้าวอ้าวผู้ชายเต้นแล้ว
ดูขวบ 8มาก่อน จะเท่าอยู่แล้วอ่ะ
ไปลูก
มันตา
เฮ้ย
ฟัง
ไอ้นี่ 2 ขวบ
ท่าอะไรวะเนี่ย ท่าไก่จิกข้าวเหรอลูก
เด็ก จะยกทำไมเล่าเดี๋ยวโทรศัพท์หล่น เต้นดีๆ นี่เอวดี
ถามกันนะ
แขนมาแล้ว